สวัสดีครับ ผมนายเดมอน วันนี้จะมา Review เกม Elyon นะครับ ซึ่งตอนนี้พ้นช่วง Closed Beta ไปแล้วด้วย แล้วก็จะเปิดเป็นทางการวันที่ 7 กรกฎาคมนี้ครับ โดยผมจะใช้ข้อมูลจากช่วงที่เล่น Closed Beta มา Review ครับ Elyon นะครับ เป็นเกมแนว MMORPG ของ PC นะครับ ที่ไม่ลงมือถือ เพราะงั้นบอกเกินเลยนะครับว่าเกมนี้ไม่มีระบบ auto ครับ เนื้อหานะครับเป็นเรื่องของสงครามระหว่าง 2 ฝ่ายนะครับ ที่เราสามารถเลือกฝั่งได้ตั้งแต่ตอนสร้างตัวเลย แล้วก็จะไม่สามารถเปลี่ยนได้ในภายหลังนะครับ เพราะงั้นเลือกดีๆเลย ประเด็นนะครับของเกมอยู่ที่ 2 ฝ่ายนี้แหละครับ โดยเกมจะแบ่งออกเป็น 5 คลาสประกอบไปด้วย Warlord Elementalist Mystic Assassin แล้วก็ Gunner ครับ ซึ่งตามชื่อนะครับมันบอกชัดเจนอยู่แล้วยกเว้นเพียงแต่ที่เป็น Mystic นะครับ ถ้าผมเรียกว่า Healer จะเข้าใจได้ง่ายกว่า โอเคครับ เมื่อเข้าเกมเราจะพบว่าเกมนี้มีกราฟิกที่จัดว่าสวยนะครับ แต่ก็ไม่กินสเปค ซึ่งเมื่อปรับสูงสุดนะครับก็ไม่ได้หน่วงแต่อย่างใด แต่ก็จะมีความตกยุคอยู่บ้างพอสมควรนะครับ เพราะว่าเกมนี้ใช้ Unreal Engine 3 นะครับ ถ้ามองในแง่ดีก็คือเกมไม่กินสเปคครับ เมื่อดำเนินเกมไปสักพักเราจะพบว่าเกมนะครับใส่ความแอคชั่นเข้ามาพอสมควร เช่นการดีดตัวออกจากกับดัก การป้องกันการโจมตี ซึ่งในวิดีโอนะครับจะเป็นคลาส Warlord เกมนะครับจะสอนเราอยู่พักใหญ่เลยจนกว่าเราจะเข้าใจการบังคับพื้นฐาน แล้วก็จะส่งเราไปยังแผนที่ใหม่ครับณแผนที่ใหม่นะครับ สิ่งแรกที่ได้เรียนก็คือการใช้เครื่องร่อนเพื่อช่วยในการเดินทาง รวมถึงสัตว์ขี่นะครับ ซึ่งที่นี่มันมีแจกฟรี ผมไม่รู้ว่าพอ Open Beta แล้วจะมีแจกอยู่หรือเปล่า แต่ถ้าไม่มีนะครับ สเก็ตบอร์ดแจกฟรีตามเนื้อเรื่องมีให้ใช้ครับ พอเล่นมาถึงจุดนี้นะครับ จะสังเกตว่าเกมเนี่ยนอกจากการอัพ skill แล้วไม่มีเรื่องของ status เข้ามาเลย นั่นก็เป็นเพราะว่าเกมนี้นะครับใช้ status จากไอเทมแล้วก็เพชรเป็นหลัก โดยเพชรที่ว่านะครับก็เหมือนตัวอัพ status ที่เราสามารถนำเข้าหรือถอดออกได้ เมื่อเปลี่ยนของสวมใส่ ดังนั้น status นะครับจึงเป็นไปตามของครับ ส่วน skill เองนะครับก็มีที่น่าสนใจก็คือการเลือกความสามารถของ skill เสริม โดยเราสามารถเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ครับ นอกจากนี้ยังบันทึกเก็บไว้ด้วย เพื่อสามารถใช้เรียกตามสถานการณ์ที่ต่างกันไป เพราะงั้นแม้จะเป็นคลาสเดียวกันนะครับ ก็อาจจะมีการแตกต่างที่ความสามารถของ skill ต่อมาด้านการต่อสู้บ้างครับ เกมนี้อย่างที่บอกครับมันอาศัยการบังคับเข้าช่วย การรักษาระยะทางสำหรับการโจมตีระยะไกล การกดตั้งโล่และหลบหลีกสำหรับระยะประชิด ดูไปก็ทำให้มีสีสันพอสมควรครับ แม้การเคลื่อนไหวจะดูแข็งๆอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ได้น่าเกลียด เพราะงั้นถ้าใครชอบเล่นแนวนี้นะครับ เกมแบบเน้นฝีมือผมก็ว่าคงชอบเกมนี้พอสมควรเหมือนกัน แล้วก็มาดูข้อเสียกันบ้างครับ ก่อนอื่นเลยนะครับที่เห็นชัดมากก็คือไม่มีเสียงสนทนาของตัวละครหรือเสียงพากย์ครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะเป็น Closed Beta หรือเปล่า ส่วนอีกอย่างก็คือเป็นเรื่องของกราฟิกครับ ตรงนี้สามารถมองได้ทั้งดีและร้ายก็คือกราฟิกตกยุค แต่ก็ไม่กินสเปค ไปพิจารณาเอาเองครับ ส่วนอีกอย่างสำหรับคนเล่นเกมมือถือคงไม่ชอบแน่ๆก็คือไม่มีระบบ auto ครับ เล่นมาสักพักแล้วก็ยังไม่เจอ เข้าใจว่าน่าจะไม่มีนะครับ ซึ่งโดยทั่วไปเกม PC ส่วนใหญ่ก็ไม่มี auto อยู่แล้ว เลยไม่ได้มองว่าแปลกอะไรเท่าไหร่ แต่มันก็เป็นข้อเสียตรงผู้เล่นต้องเก็บเลเวลด้วยตัวเองทั้งหมดครับ โอเคครับ ผมก็ขอจบ Review ไว้เพียงเท่านี้ ความเห็นส่วนตัวนะครับ ก็ดีใจครับที่มีเกมออนไลน์ PC เปิดใหม่บ้างหลังจากที่เห็นแต่เกมมือถือมานาน มันก็ทำให้นึกถึงสมัยไปเล่นร้านเกมกับเพื่อนๆสมัยก่อนครับ ผมแนะนำว่าลองไปเล่นดูบ้างแล้วค่อยตัดสินใจด้วยตัวเอง สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าใครชอบ Review นี้ก็กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วย แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ